เข้ามาครับตามมิสเตอร์ Mua Mark เข้ามา วันนี้เราจะมาอ้วนไปพร้อมกันนะครับด้วยจิ้มจุ่มยักษ์ สวัสดีครับพบกับผมนะครับมิสเตอร์ Mua Mark วันนี้ Mua Mark นะครับจะพาคุณไปอิ่มท้องลุ้นโชคแจกทอง100,000 บาท กับร้านอาหารยามค่ำคืนของที่นี่ นั่นคือจิ้มจุ่มยักษ์กรุงลงกาอ๋อไม่ใช่นะครับจิ้มจุ่มยักษ์ลำลูกกานะครับอ๋อกูอ่านผิดกูนึกว่ากูมาที่กรุงลงกาแล้วนะเนี่ยนะครับแต่ว่าธีมที่นี่ก็ต้องบอกเลยครับว่าเมื่อพูดถึงยักษ์ก็ต้องพูดถึงทศกัณฐ์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มีธีมเป็นแนวทางของทศกัณฐ์พระลักษมณ์พระรามนะครับและนางสีดา วันนี้ที่นี่เด็ดยังไง Mua Mark พาคุณไปชมด้วยกันเลยนะครับ อันดับแรกเลย เห็นชัดเจนที่สุดนะครับผม นี่คือเรือนน้ำนะครับ นั่นคือถูกสร้างมาและลอยอยู่บนน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะกินจิ้มจุ่มกันแบบนี้เลย รับรองว่ามันคลาสสิกและมันก็ perfect มาก อากาศเย็นกำลังสบายนะครับ และถ้ามันนั้นไม่พอ ต้องบอกว่าที่นี่มีไฮไลท์พิเศษคือถ้าคุณจะกิน คุณต้องเตรียมท้องมากว้างๆเลยนะครับ เพราะว่ามันใหญ่มาก และตอนนี้ Mua Mark ก็อยู่ที่สมทศกัณฐ์นะครับ ที่เป็นการนั่งพื้นนะครับ แล้วก็แบบไขว่ห้างเอาตีนขึ้นมานะครับ เหมือนสมัยก่อนนั่นเอง แต่ Mua Mark นั่งอย่างนั้นไม่ได้ครับ เพราะเนื่องมาจากเรามีผู้ใหญ่นะครับ เราจะไปนั่งนี่ครับวังมัจฉานะครับโซนนางมัจฉานะครับ กับโซนนางสีดานะครับ นี่นั่นคือจะเป็นการนั่งอีกแบบหนึ่งนะครับ จะไม่นั่งแบบทศกัณฐ์และมันหยาบคายไปครับ Mua Mark พาคุณไปดู และนี่ก็คือโซนหัวใจทศกัณฐ์นะครับที่เดินตรงไปได้ นี่โซนซุ้มสีดา อันต่อมาโซนหนุมานและซุ้มนางมัจฉานะครับ ถ้าเป็นหนุมานก็จะเป็นด้านในนะครับเป็นคล้ายๆนั่งเหมือนทศกัณฐ์เลยนะครับ แต่ทีนี้ตรงนี้คือโซนหัวใจทศกัณฐ์นะครับ ก็คือตาม Mua Mark มาครับตามมาโซนหัวใจทศกัณฐ์มันดียังไง ไปดูกัน กูไม่ซีเรียสนะโซนหัวใจทศกัณฐ์อ่ะกูซีเรียสโซนมัจฉามากกว่า กูต้องลงน้ำเลย ไปแดกจิ้มจุ่มในน้ำอันนี้ครับคือโซนหัวใจทศกัณฐ์นะครับ เป็นโซนที่มีอาหารพิเศษนะครับ นั่นคือปลาหมึกปิ้งนะครับ นี่ปลาหมึกบดนะครับ แต่วันนี้เขาไม่บดนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับ แล้วก็จะมีซุ้มดนตรีสดอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ ก็คือมานั่งตรงนั้นถ่ายรูปฟังเพลงกินปลาหมึกปิ้งนะครับอ้าวทีนี้มาดูถึงเมนูของเรากันบ้างนะครับสำหรับ Mua Mark ต้องบอกว่าที่นี่ไฮไลท์เนี่ยเขามีหลายอย่างมากๆนะครับและตอนนี้ Mua Mark สั่งมาให้ดูทีละอย่างนะอันดับแรกคือตับหวานครับผม ต้องบอกว่าเมนูของนี้เนี่ยเลือกแล้วว้าวน้ำลายไหลนะครับสัตว์แซ่บมาก แค่เห็นก็แบบอยากกินแล้วนะครับ ตอนนี้คลุกเคล้าฮะอร่อยมากต้องบอกเลยนะครับว่าอันนี้กินแล้วรับรองว่าขึ้นสวรรค์ ต้องบอกว่าตับกำลังนิ่มกำลังดีนะครับไม่สุกจนเกินไปนะครับ รสชาติเยี่ยมต่อมาครับ เป็นหอยนางรมนะครับ อันนี้อะไรใครคนอาจจะบอกอ๋อที่ไหนก็เหมือนกันแน่นอนครับ มันไม่คล้ายๆกันแหละแต่ที่นี่สำหรับที่นี่สำหรับ Mua Mark คิดว่าที่เนี่ยสดมากนะครับ แล้วก็ให้จำนวนเยอะพอสมควรเลยทีเดียว กินแล้วแบบสาแก่ใจเลยนะครับ นี่ต้องจิ้มอย่างนี้นี่ต้องซัดไปเยอะๆน้ำจิ้มต้องตบไปเยอะๆกินมาทีละตัวแม่งไม่เล้าใจนะต้องกินทีเดียว3ตัวนะครับรับรองคืนนี้ปิดปาเลยหลับกันไม่ลงเลยทีเดียว ถ้าเป็นทศกัณฐ์แล้วก็น้ำมันโทษเจ็บแน่ นี่ กินแล้วถึงก็ต้องอมยิ้มเลยโอ้ยมันอร่อยมาก โอ้ยไม่ได้ตั้งใจจะยั่วทุกคนนะครับเอาอีกคำหนึ่ง กูไม่ได้ตั้งใจจะยั่ว แต่มันอร่อยมาก เมนูต่อมาแซลมอน ยำแซลมอนนะครับรสชาติจัดจ้าน โอ้ย แหมมันกำลังดีเลยครับผมโอ้ยลงท้องแล้วมันอร่อยเหลือเกินถ้าเป็น Mua Mark เนี่ยบอกเลยนะครับไม่อยากจะถ่ายคลิปแล้วกูแดกดีกว่าเอาละครับมาดูไปด้วยกันนะครับนี่คือน้ำยำของเขานะครับแล้วบอกเลยน้ำยำเนี่ยรสชาติดีมากนะครับและนี่อีกหนึ่งเมนูนะครับที่เป็นเมนูพิเศษของที่นี่และทุกคนที่มาต้องสั่งเท่านั้นนั่นคือจิ้มจุ่มยักษ์นะครับนี่ยังไม่ไซส์ใหญ่ที่สุดนะครับนี่คือไซส์ธรรมดานะครับต้องบอกเลยที่หลายๆคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือไซส์ธรรมดาถ้าไซส์ใหญ่จริงนี่คืออาจจะแบบ ขอบสุดขอบมือ Mua Mark ได้เลยนะครับยังไงใครแนะนำมากันหลายๆคนก็ลองสั่งชุดนั้นกันดูนะครับนี่ขนาด Mua Mark ยืนนะครับมันยังใหญ่เท่าตัว Mua Mark เลยนะครับไอ้สุกี้จานนี้ถือว่าเยอะมากนะครับเห็นอย่างนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันนิดเดียวไม่นะครับอันนี้บอกเลยนะครับกินเองคือรู้เรื่องรู้เรื่อง และเมนูอร่อยของที่นี่ไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกครับตับหวานที่อร่อยมากโอ้โหตับนี่คือแบบนิ่มกำลังดีหรือแม้กระทั่งอันนี้ครับนี่ผักบุ้งกรอบครับยำผักบุ้งกรอบนี่มิสเตอร์โมมาคือสั่งมาคือง่ายๆคือกูหน้ามืดนะครับสั่งมาเยอะจนเกินไปนะครับอันนี้คือซัดกว่าจะหมดนี่คือท้องตึงเลยนะครับเพราะนี่ขนาดกินกัน3คนนะครับยังแทบจะเรียกว่ากินกันไม่หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เดินทางมาตรงนี้บอกเลยถ้าคุณไม่ใช่สายนักกินหรือกินจุโมมาแนะนำนะครับคุณเตรียมถุงไว้ด้วยนะครับเผื่อเอาไว้กลับบ้านนะครับคุณคงกินไม่หมดแน่นอนแล้วก็อย่าลืมครับที่นี่ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะครับที่นี่เป็นสั่งเป็นจานนะครับและนี่คือหน้าตากับอาหารพร้อมกับรสชาติของน้ำจิ้มนะครับที่อร่อยมากๆนะครับแนะนำให้คุณมาลองดูโอ้โหมือกูสั่นเลยว่ะไม่ได้หิวยานะเว้ยแต่หมูมันน่ากินเหลือเกินอันนี้ขอกินไงแอม ไม่ได้ค่าโฆษณาไว้อันนี้เงินกูเอง ร้อน โอ้และนี่ครับคือหน้าตาของจิ้มจุ่มยักษ์นะครับถ้าใครที่มาเนี่ย Mua Mark ไม่แนะนำให้ท้าพิสูจน์ว่าเราสั่งใหญ่มาเลยเพราะมันจะกินไม่หมดนะครับแนะนำนะครับให้สั่งเป็นถ้าเรามาสัก4คนสั่งประมาณนี้กำลังสวยนะครับนี่ Mua Mark คือกินเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดว่าสมมติเรามาเป็นประมาณ8คน Mua Mark แนะนำครับให้สั่งชุดกรุงลงกาถล่มเมืองไปเลยนะครับเอาให้มันใหญ่ไปเลยครับเต็มโต๊ะอันนี้คือสภาพที่เรากินเสร็จแล้วนะครับคือ กูจะโอ้ขยับตัวไม่ได้นะครับตอนนี้ว่าไม่งั้นให้อาหารปลาวังมัดถังแน่นอนแล้วก็เวลาเข้าห้องน้ำต้องระวังนะครับเพราะว่ามันมีกระสือด้วยนะครับส่วนจะเป็นยังไงเนี่ย Mua Mark แนะนำให้คุณไปเองนะครับ Mua Mark กลัวมาก แหมมีทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับว่าที่นี่มีสิ่งลี้ลับที่น่ากลัวอยู่ด้วยนะครับยังไงถ้าเกิดมีโอกาสแวะมาอย่าลืมสั่งจิ้มจุ่มยักษ์นะครับหรือแม้กระทั่งเมนูเด็ดหลายๆอย่างของที่นี่ไม่ว่าจะเป็นหอยนางรมสดนะครับหรือยำปลาแซลมอนนะครับนี่เลย Mua Mark แนะนำนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดแวะมาอย่าลืมจิ้มจุ่มยักษ์ ลำลูกกานะครับ search Google Map แล้วคุณจะไม่ผิดหวังครับ แล้วคุณจะบอกเลยครับว่า Mua Mark แนะนำมาแต่ที่ดีๆ อร่อยทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นคุณอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ Mua Mark ด้วยนะครับ สวัสดีครับ